สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Relax Tarot เก้าสิบเก้า นะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ วันนี้อาจจะเสียง แหบๆนิดนึง <laughs> เหมือนจะไม่สบายนะคะทุกท่าน สำหรับหัวข้อ Random ที่เราจะมาเปิดไพ่ดูพลังงานกันนะคะ ส่องใจคนเจ้าเล่ห์อย่างเขาคิดจะทำอะไรกับคุณ หลังจากที่คุณตัดความสัมพันธ์นี้แบบจบสนิท เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูความคิดของคนคนนี้กันนะคะ ว่าหลังจากที่คุณแบบจบ จบจริงอะค่ะ คนคนนี้คิดจะทำอะไรต่อไปไหมอะไรยังไงมา ขอเปิดหน้าไพ่ดูพลังงานของคนคนนี้ก่อนเลยนะคะ คลิปแรนดอมนะคะ สามารถรับชมได้ทุกท่านเลยนะ ไม่จำกัดวันและก็เวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ ทุกสถานะเลยนะคะ รับชมได้นะ ให้คุณรับไว้แค่พลังงานที่ฟังแล้วรู้สึกดีเท่านั้นนะคะ สิ่งใดที่ฟังแล้วไม่ตรงใจคุณ ไม่ใช่ชีวิตคุณไม่รับนะ เพราะนี่คือคลิปแรนดอมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งนะ มา ขอดูพลังงานของคนคนนี้กันเลยค่ะ ขอดูความคิดของคนคนนี้เลยค่ะมา ขอให้ไพ่ช่วยสื่อช่วยบอกความคิดของคนคนนี้นะคะ คนเจ้าเล่ห์คนนี้ ดูสิคะว่าหน้าไพ่จะขึ้น บุคลิกความเจ้าเล่ห์ของคนคนนี้มาแค่ไหนมา ขอให้ไพ่ช่วยสื่อช่วยบอกด้วยค่ะ ขึ้น King of Cup อืม เป็นชาวธาตุน้ำ คนคนนี้แต่งตัวดีนะ ดูภูมิฐานนะคะ ไม่ว่าจะเพศไหนนะ ดูจากหน้าไพ่แล้วน่าจะห้าสิบบวกแล้วนะ The Hangman คิดก่อน กำลังวางแผนอยู่นะคะ พลังงานดูเป็นคน Three of Cups พลังงานธาตุน้ำมาแรงนะ โอ้ คนคนนี้เสน่ห์แรงนะคะ เป็นคนที่มีแต่คนอยากเข้าหา ใช้คำนี้ดีกว่า อาจจะเพราะสายงานก็ได้นะคะ King of Wands King มาสองใบ คนคนนี้น่าจะมีวุฒิภาวะแล้ว น่าจะเป็นคนที่เลยวัยกลางคนไปแล้วนะ มองหน้าไพ่เป็นคนเก่งนะ มีทั้งธาตุน้ำธาตุไฟในตัวระดับ King เป็นชาวราศีกันก็ได้นะคะ The Hermit ไพ่นิ่งมาสองใบ วางแผนค่ะ เพราะว่าการจะเข้าหาคุณเนี่ย จะเข้ามาแบบไม่มีฟอร์มไม่ได้ จะเข้ามาแบบอยู่ดีๆเดินมาหาเลยเงี้ยไม่ได้ จะต้องดูแบบมีสเต็ป ดูเป็นงานเป็นการดูแบบมีทางเอ่อ ดูเป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะ บุคลิกอย่างนี้นะ The Tower เป็นคนวันอังคารหรือเปล่า คนคนนี้เป็นคนวันอังคารนะทำธุรกิจเกี่ยวกับก่อสร้างได้นะคะ คนคนนี้ น่าจะมีธุรกิจหลายอย่างนะ ดูมี power โอ้ ชัดเลย Ten of Swords คนคนนี้เจ็บป่วยอยู่หรือเปล่า หรือเพิ่งผ่านเอ่อ ขออภัยค่ะ หรือเพิ่งผ่านเรื่องเฉียดเป็นเฉียดตาย หรือกำลังสูญเสียคนรอบตัว สายญาติพี่น้องหรือเปล่า เป็นไปได้นะ เป็น feel พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ Nine of Wands ค่อนข้างเป็นคนไม่ยอมปล่อยอะไรง่ายๆนะ พลังงานนะ เหมือนเหมือน feel แบบว่า ถ้าต้องการถ้า plan ไว้ ถ้าคิดว่าจะจะทำให้สำเร็จก็ต้อง จะเหนื่อยแค่ไหนก็จะ จะดึงเงินไปอะค่ะ พลังงาน Six of Cups อืม Six of Cups หน้าไพ่ดู คนคนนี้ คนเจ้าเล่ห์คนนี้ อีกใบนึงค่ะ Five of Cups ห้าถ้วย หกถ้วย ส่องใจคนเจ้าเล่ห์หลังจากที่คุณจบความสัมพันธ์นี้ วางแผนค่ะ คนคนนี้จะนิ่งมากเลยนะ นิ่งจนแบบคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ทำอะไรแล้ว แบบว่า โอเค คุณก็เดินหน้าชีวิตของคุณ ฝั่งนั้นก็เดินหน้าชีวิตของเขาหรือเธอไป พลังงานนะ คุณดีลกับคนที่ค่อนข้างโปรไฟล์ดีนะผู้อ่านมองหน้าไพ่คนคนนี้มีความรู้นะ อาจจะเรียนจบถึงปริญญาโทเลยนะ คนคนนี้เป็น feel คนที่สบายแล้วอะดูแล้วดูทรงนะคะ น่าจะมีธุรกิจไม่ต่ำกว่าสองสามอย่างนะ น่าจะทำหลาย คือเหมือนกับว่าเส้นเงินคนคนเนี้ยมีรายได้หลายทาง ไพ่คิงขึ้นถึงสองใบแล้วก็ไพ่สิบดาบขึ้น อืม ผู้อ่านตีให้สองกรณีนะหนึ่งในอดีตคุณกับคนคนนี้เป็นคู่กัน สองคุณไปดีลกับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ไม่งงนะคะ เพราะว่ามีไพ่เอ่อคือมันมีไพ่ มีไพ่ของพลังงานของความที่แบบโปรไฟล์ดีค่ะ มันพร้อมอะคนโปรไฟล์ดีส่วนใหญ่มักจะไม่โสดนะ เอาจริง ๆ เลยนะ อันนี้ผู้อ่านตีให้สองกรณีนะ แต่วันนี้เราจะมาดูความคิดของคนคนนี้คนเจ้าเล่ห์คนนี้หลังจากที่คุณจบสนิทเนี่ย คนคนนี้คิดจะทำอะไรกับคุณต่อไป คนคนนี้จะวางแผน วางแผนแบบ คือต้องใช้เวลาในการคิดอะ ครั้งนี้รอบนี้มันน่าจะเป็น feel ของของความอดทนของคุณมัน ใช้คำนี้ได้นะคะ ฟางเส้นสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าน่าจะ มาตื้อมาง้อคุณหลายรอบแล้ว แต่คุณก็ ไม่เปิดโอกาสเลย เหมือนถอดใจค่ะ feel เหมือนกับว่าครั้งนี้คุณน่าจะไม่ให้อภัยเขาหรือเธอแล้วจริงๆอย่างเงี้ย ไม่ว่าพวกคุณจะมีสาเหตุ <coughs> ขออภัยนะคะ ไม่ว่าพวกคุณจะมีสาเหตุจบกันเพราะอะไรก็ตามนะ แต่คนคนนี้ยังมีความรู้สึกว่าตอนนี้มันมันเหมือนทำอะไรไม่ได้อะ จะต้องอยู่เฉยๆ จะต้องนิ่งก่อน พลังงานนะคะ ดูทรงแล้ว เหมือนคนคนนี้จะมีปัญหาในเรื่องของส่วนตัวด้วยนะ อาจจะทั้งในเรื่อง ถ้าคนคนนี้ไม่โสดนะ ทั้งในเรื่องครอบครัว แล้วก็เป็นไปได้ว่ามีปัญหาสุขภาพ หรือญาติพี่น้องสูญเสีย หรือแม้กระทั่ง feel <coughs> งานไม่เป็นไปตามเป้าอะ งานมีปัญหาอย่างเงี้ยก็ขึ้นเก้าไม้อะเป็นไปได้นะ พลังงานนะคะ ก็คือว่า เรื่องของคุณอาจจะต้องพักไว้อะ อาจจะนิ่งยาวนะรอบนี้นะ เหมือนกับว่าอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คงไม่มา วนเวียนวุ่นวายในชีวิตคุณอีกแล้วละอะไรอย่างเงี้ย คือคุณอาจจะลืมไปเลยอะพวกรอบนี้คนคนนี้ก็นิ่งยาว เพราะว่า ต้องใช้ต้องใช้ความคิดอะเพราะมันเหมือนกับว่าคงหาวิธี หาเรื่องหาราวจะเข้ามาหาคุณเนี่ยหลายครั้งหลายคราวแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จสักทีอะพลังงานนะ เพราะว่าใบปิดอะค่ะไพ่ใบปิดของคนคนนี้ขึ้นห้าถ้วยเนี่ยดูสิ คุณเห็นหน้าไพ่ใช่ไหม เศร้ามากเนี่ย ขนาดมีสองถ้วยเต็มอยู่ข้างหลังเนี่ย แต่คนคนนี้ไม่หันไปมอง สองถ้วยเนี่ยคือสิ่งที่คนคนนี้มีอยู่นะ แต่ไม่สนใจ แต่มาสนใจถ้วยที่มันล้มสามถ้วย สามถ้วยนี้น่าจะหมายถึงคุณ พลังงานเลขสามแสดงว่าเป็น feel รักซ้อน ก็ไม่รู้ใครซ้อนใครนะคะ อันนี้ผู้อ่านพูดกว้างๆนะ ทั้งๆที่คนเราอ่ะ คือคนเราถ้าอยู่กับความเป็นจริงของชีวิตแค่สองถ้วยมันก็ happy แล้วถูกไหมแต่กลับไม่มองเลยกลับเสียใจเนี่ย มือกุมหน้าก้มหน้าเศร้าร้องไห้ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นเพศไหนนะ ไม่มีความสุขอะค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ ขาดนะ แต่แต่เป็นคนที่ไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี แสดงว่าใจของคนคนนี้อยู่กับสิ่งที่มันจบไปแล้วสูญเสียสูญสิ้นไปแล้ว ไพ่ใบปิดไม่ไม่โอเคนะ ให้รู้ไว้เลยนะคะ ว่าความรู้สึกลึกๆของคนคนนี้เศร้ามาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เหมือนตอนนี้สถานการณ์ขึ้น The Hangman เนี่ย สถานการณ์บีบให้คนคนนี้ต้องอยู่เฉยๆอะแล้วขึ้น The Hermit อีก ยิ่งกว่าคำว่าใช้ความคิดอะ ต้องนิ่งด้วย ต้อง feel อาจจะเก็บตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ เหมือนปัญหามันมารอบด้านอะเนี่ย The Hangman อะ ต้องอยู่เฉยๆอะทำอะไรไม่ได้อะ <coughs> ออกจากปัญหาก็ไม่ได้ เดินหน้าแก้ปัญหาให้จบแบบเบ็ดเสร็จ one stop service เลยก็ไม่ได้ อึดอัดนะคะ พลังงานประมาณนี้มันเป็นอะไรที่อึดอัดนะ แล้วคนคนนี้นะจะเลือกใช้วิธีในการผ่อนคลายความตึงเครียดน่ะ หลังจากที่มันไม่ประสบความสำเร็จในการติดต่อพูดคุยกับคุณน่ะ โดยการที่เหมือน feel ไป hang out อะค่ะเนี่ยไพ่ใบเนี้ย ไป hang out ดูเหมือนมีความสุข แต่ในใจไม่ใช่ เพราะคนคนนี้เก็บอาการเก่ง คนคนนี้เป็นคนที่เก็บทรงเก่ง keep look เก่ง ภายนอกต้องดูดี บุคลิกนะคะ ตามเนี่ยไพ่ใบแรกก็ขึ้นเลย การแต่งตัวนี่ต้องมานะ เป็นคนแต่งตัวดีค่ะ เป็นคนที่แบบ บุคลิกดูดีด้วยแหละอะเอาจริงเลย ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้นิ่งนานไม่แปลกค่ะ เพราะว่าไพ่แห่งความนิ่งขึ้นถึงสองใบและเป็นไพ่ใหญ่นะ ไม่แปลก นาน รอบนี้อาจจะนิ่งหายไปจากคุณนาน หรือบางเคสบางท่านก็อาจจะไม่นานนะ อาจจะแค่สามวันแล้วก็ทักมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามี The Tower เนี่ย ถามว่าคนคนนี้จะ จะหายไปจากชีวิตคุณเลยไหม ไม่นะ คือคนคนนี้จะไม่ยอมปล่อยคุณไปอะ ถามว่าทำไมผู้อ่านพูดแบบนั้น ไพ่ใบนี้มันขึ้นนะคะ เนี่ย คนคนนี้จะกอดไว้อย่างเงี้ย ไอ้หนึ่งไม้ที่อยู่ในมือนี่หมายถึงคุณนะ ต่อให้ข้างหลังมันจะเป็นเปลวเพลิงเห็นไหม จะต้องอะไรยังไงก็จะแบบ คือต้องต้องหากลยุทธ์อะ ต้องวางแผนให้มันแนบเนียนเพื่อที่จะให้ตัวเองดูแบบว่าเสียหน้าน้อยที่สุดอะค่ะ พลังงานนะ ดูแล้วเป็นคนเก่าของคุณอะ จะเก่าสถานะไหนก็ได้หมดอะค่ะ เพราะว่าขึ้นพลังงาน Six of Cups เนี่ย คนเรานะคะ ถ้าพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีนะ เพราะว่าตัวเองได้เลือกแล้วถูกไหม ได้ตัดสินใจไปแล้ว คือถ้าอยู่กับความเป็นจริงของชีวิตอะค่ะ มันก็จะมีความสุขนะ แต่ถ้าไม่พอ ไม่พอหรือคิดแต่จะสรรหาอะไรใหม่ๆไปเรื่อยเนี่ย ชีวิตมันจะไม่เหลืออะไรนะคะ คือมันจะเหลือแค่ตัวคนเดียว ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่รักความสันโดษอยู่แล้ว คือไพ่ The Hermit ขึ้นเนี่ยก็เป็นไปได้นะ ก็โอเคนะ ไม่มีปัญหา เหมือนคนคนนี้ plan ไว้แล้วว่าบั้นปลายเนี่ย ถ้าไม่ได้คนที่คาดหวังไว้ ก็จะขออยู่คนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แปลกนะ เอาจริง The Hermit deck นี้มันเหมือนกับว่าออกจาก ออกจากความเจริญนะคะ แล้วแบบเข้าถ้ำปลีกวิเวกเลยอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ เหมือนคนคนนี้ feel เหมือนวัดดวงเหมือนกันนะคะ ว่ารอบเนี้ยคุณจะให้โอกาสอีกไหม คุณจะกลับมาพูดคุยเหมือนเดิมได้อีกครั้งไหม ขอดูพลังงานคุณด้วยดีกว่ามะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยค่ะ โอ้โห คุณเป็นชาวราศีตุลหรือเปล่าคะ คุณเป็นคนรักความยุติธรรมมากนะ คุณรับราชการสายกฎหมายปะ ได้หมดนะคะ เด่นด้านกฎหมายนะ Five of Pentacles อืม ทางนู้นห้าถ้วย ทางคุณห้าเหรียญ เอ๊ยยังไง คุณก็เศร้านะ เอาจริงนะ เศร้าไหมคะ เศร้าไหม พลังงานอะ เหมือนคุณรออะ Three of Three of Wands คุณขึ้นสามดาบอะ หรือคุณกำลังแพลนงานหรือเปล่าคะ แพลนงานหาหุ้นส่วนเพิ่มป่ะ ช่วงนี้ดูไม่เหมาะนะ คุณเป็น feel ม่ายใช่ไหมคะ หรือคุณเป็นชาว แอล จี บี ที คิว พลัส Nine of Cups คุณดูมีความสุขกับตัวเองนะ ดูหน้าไพ่ดิ เนี่ย มีความสุขกับชีวิตตัวคุณเองอะ ณ เวลาเนี่ย ดูคุณ happy นะคะ เอาจริง แสดงว่า ห้าเหรียญกับ Three of Wands เนี่ย น่าจะหมายถึงเรื่องงาน ถ้าคุณคิดจะดีลงานช่วงนี้ยังไม่เหมาะนะ เอาจริง หุ้นส่วนคุณอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ ดูดีๆนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนคุณ King of Swords อืม คุณน่าจะรับราชการนะ บุคลิกคุณเนี่ย ดูเป็นคนชัดเจนนะ คุณเป็นชาวราศีมังกรหรือเปล่าคะ คุณเป็นคนเสน่ห์แรงนะ อืม คุณทำงาน คุณมีร้านอาหารกลางคืนป่ะ พลังงานคุณเป็นเดวิลนะ โอ้โห คุณมีเลขห้าสองใบอะ คุณจะมีประเด็นเรื่องงานนะคะ ถ้าไม่ใช่งานจะเป็นญาติพี่น้องนะ ให้คุณระวังนะ ช่วงนี้ ประเด็นเรื่องญาติพี่น้องงานแล้วก็เงินนะ ถ้าคุณคิดจะ plan ธุรกิจใหม่ยังไม่เหมาะนะคะ ถามว่านานแค่ไหนอยู่ในช่วงห้าเดือนเนี่ยค่ะ ไม่เหมาะเลย เอาจริง มันจะเกิดปัญหา Knight of Wands คุณทำสายเดินทางป่ะ สายอาชีพเดินทางขนส่งทุกรูปแบบได้นะ พลังงาน ช่วงนี้ค่อนข้างโฟกัสเรื่องงานอ่ะ คุณก็มีสามเหรียญทางนู้นมีสามถ้วย พวกคุณไพ่ทำไมขึ้นพลังงานคล้ายกันเลย มันมันเหมือนความรู้สึกพวกคุณมันยังสื่อถึงกัน เลขห้าเลขสามขึ้นทั้งคุณแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง พลังงานนะคะ เลขสาม feel รักซ้อนแน่เลยอ่ะ ใครซ้อนใครคะ พวกคุณเป็นรักซ้อนหรือเปล่าคะ พลังงานเลขสามขึ้นถึงสามใบ ไม่ไม่บังเอิญนะ โอ้ คุณเป็นชาวราศีกุมป่ะ ดวงคุณเนี่ยต้องอยู่เป็นโสดนะ เก้าถ้วย The Star คุณทำ ร้านเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่าคะ สายอาชีพคุณทำได้หมดนะ บุคลิกอย่างคุณเนี่ยน่าจะเก่งในเรื่องงาน feel ของคนที่ประสบความสำเร็จนะ ไม่ว่างานของคุณจะเล็กจะใหญ่ จะส่วนตัวหรือรับราชการอะไรได้หมดนะคะ ตามความเป็นจริงของชีวิตคุณอะ แต่ดูแล้วตามหน้าไพ่คุณอะดวงคุณน่าจะดูถูกโฉลกอะค่ะ ดู match กับ อยู่ได้ด้วยตัวเองสบายๆ ยิ่งยิ่งโสดยิ่งดี อ่า feel มันน่าจะประมาณนี้นะ เพราะว่าไพ่ The Star มันเป็น way นั้น แต่คุณจะเป็นคนที่มีแรงดึงดูดต่อ คุณจะเป็นคนที่มี passion ต่อเพศตรงข้ามสูงนะ คุณมีไพ่ใบนี้ค่ะ The Devil เนี่ย มันขึ้นที่คุณนะ คุณอาจจะมีหุ้นใน เอ่อ ร้านอาหารก็ได้นะคะ พลังงานนะ ผู้อ่านไม่อยากอ่านไปในด้านเทาหรือดำนะ เพราะว่าเดี๋ยวบางท่านก็บอกฉันไม่ได้เกี่ยว ถ้าถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็น่าจะเป็นหุ้นส่วนคุณ หรือหรือคนรอบข้างคุณนะเป็นไปได้นะ ญาติพี่น้องคุณอาจจะไปเกี่ยวกับอะไรที่มันไม่โอเคอะอบายมุขพวกเนี้ย ซึ่งมันเป็นเป็นทางสายเลือดไง เหมือนเหมือนพอเกิดปัญหาแล้วคุณต้องไปช่วยแก้อย่างเงี้ย อ่ามันก็มันก็เป็นไปได้พลังงานนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเป็นอย่างนี้เสมอไป ถ้าไพ่ไม่สลับกันนะคะ ถ้าไพ่ไม่เป็น vice versa นะ เพราะว่ามันเป็นดวงรวมนะ คือเอาเป็นว่าตอนนี้ชีวิตคุณน่ะ คุณมี justice ใบแรก คุณเป็นคนรักความยุติธรรม ถ้าคุณเป็นคนรักความยุติธรรม คุณจะไม่ยุ่งกับอะไรที่ไม่ดี แสดงว่า Devil น่าจะเป็นพลังงานของคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ ให้คุณดูดีๆนะ ถ้าคุณกำลังคิดจะลงหุ้นหรือทำธุรกิจร่วมกับใคร ให้คุณดูหุ้นส่วนคุณให้ดี หุ้นส่วนคุณนั่นแหละคือ Devil คุณอาจจะไปเจอคนที่เป็น Devil ไม่ว่าจะเพศไหนนะคะ ดูให้ละเอียดเช็คประวัติได้สืบให้หมดเลยนะ มิจฉาชีพมันเยอะนะคะ สมัยนี้นะ คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ มันมาในทุกรูปแบบมันหลากหลายมันโอ้โห เก่งอะยอมรับว่ามิจฉาชีพเนี่ยเก่ง เก่งมากด้วย สามารถอย่างที่เราเห็นตามหน้าข่าวอะค่ะ มันก็ออกอยู่เรื่อยๆอะฉะนั้นให้คุณเช็คให้ดีสำคัญเลยช่วงนี้คุณจะมีปัญหาไพ่ไพ่ของคุณนะ คือคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรู้สึกนะ เหมือนกับว่าคุณคุณเป็น feel ของคนที่แบบว่าเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตอะก็อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าคลิปเนี่ยมันเป็นพลังงานของรักซ้อนอะคุณก็เลือกที่จะออกมา เพราะไพ่ใบแรกคุณของคุณคือความถูกต้อง คุณเลือกความถูกต้องคุณทำถูกแล้วค่ะ ฉะนั้นชีวิตคุณตอนเนี้ยมันก็เหมือนโอเคอะไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องส่วนตัวนะ ส่วนเรื่องความรู้สึกไพ่ความรู้สึกคุณ คุณรู้สึกจริง แต่คุณเป็นคนที่โฟกัสตัวเอง ของคุณขึ้นเก้าถ้วยเนี่ย ก็คือไพ่ของคนที่รักตัวเอง ใช้ชีวิตเปย์ตัวเองค่ะช่วงเนี้ย หาความสุขใส่ตัวเท่าที่คุณต้องการ อ่ะ เท่าที่คุณ อยากจะทำอิสระมากตอนนี้นะ แล้ว The Star ขึ้นประกบอีก อืม พลังงานในตัวคุณนี่ คุณเสน่ห์แรงนะ เอาจริง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ย้ำว่ามากๆนะ คุณมีทั้ง The Star แล้วก็ Devil นะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ พลังงานของคุณนะ ดูทรงแล้วรอบนี้คุณก็ คุณเดินหน้าค่ะ คุณเดินหน้าตามแผนชีวิตของคุณที่แบบว่า ตั้งโปรเจกต์ไว้จะทำอะไรคุณก็จะทำให้มัน คือคุณปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตอะ แล้วคุณก็ไม่ได้รอคนคนนี้ด้วยนะ เพราะถ้าคนคนนี้ให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้อะ คุณก็ ไม่ได้โฟกัสอยู่แล้ว แต่คนคนนี้ จะหายไปจากคุณสักระยะหนึ่งนะ เพราะว่าหน้าไพ่ฝั่งโน้นขึ้นนิ่ง ทำอะไรไม่ได้อะค่ะ อย่างที่บอกเหมือนปัญหารอบด้านเหมือนกัน คุณก็มีนะ คุณก็ต้องระวังเหมือนกันนะ มันอาจจะเป็นช่วงที่แบบว่า ต่างฝ่ายต่างจะต้องไปโฟกัส ไป action ในในเรื่องของชีวิต ถ้าคุณ ถ้าบางเคสที่คุณยังคิดจะรอคนคนนี้นะ แต่บางเคส ดูหน้าไพ่แล้วคุณคงไม่รอ ส่วนใหญ่ผู้อ่านมองว่าน่าจะไม่รอ ด้วยความที่คุณมีเสน่ห์ มีแต่คนอยากเข้าหาคุณ คุณสามารถเลือกได้ว่าว่าคุณจะ อยากจะสานสัมพันธ์กับใคร อยากจะให้โอกาสใคร อยากจะคุยกับใครอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ คลิปนี้แรนดอมนี้นะ ขอบคุณนะคะทุกๆการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกคำติแล้วก็คำชมนะคะ น้อมรับไว้ปรับปรุงพัฒนาช่องนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทางช่องเรานะ แล้วก็สำหรับท่านที่ฟังจนจบนะคะ จะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นค่าครูให้กับผู้อ่านนะ ขอให้บุญรักษานะคะ พระคุ้มครองนะ พบกันใหม่คลิปหน้าแรนดอมหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ